สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ วันนี้สาวนวลชวนกินเที่ยว ฮักแพงกันเด้อค่ะเด้อ ได้เมนูขนมจีนนะคะเด้อ หลายโพดเด้อ หลายโพด หมายถึงว่ามันหลายโพด ได้เอาออก พุ้นนะ หลายขนาดเด้อค่ะเด้อ หลายแฮง พุ้นนะ คือเอาออกไว้ก่อนนะคะเด้อ จั่งค่อยเอามาใส่ตอนเติมเนาะค่ะเนาะ ถ้ากินบ่เบิด เสียดายของ ค่อยๆ เติมใส่ เบิ่ง หลายขนาดเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ สำหรับความฮักความแพงเนาะ สำหรับความฮักความแพง ที่คอมเมนต์มา และว่ากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ เดี๋ยวเอาออกจักครึ่งจักกลางก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้ามันหลายโพดมันสิกินบ่เบิด มันสิเสียของ <laughs> ถ้ากินแซ่บจั่งค่อยเติมเด้อค่ะเด้อ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบ โอ้ย เป็นหยังเด้ ไปช้อปปิ้งไปนี่มาก็ซื้อแต่ผักมา ซื้อแต่ผักมา หลายโพดค่ะ เบิ่ง ไปร้านไทยก็ได้ผักขามา ได้นั่นมาเยอะแยะ หลายโพดนะคะ แล้วคิดว่า เอ๊ะ จั่งใดเนาะ จั่งสิกินผักได้หลายๆ เมนูนี้คือน้ำยาขนมจีนน่ะดีที่สุดเลย เอาออกก่อนนะคะเด้อ น้ำยาขนมจีน น้ำยาป่า น้ำยาปลากระป๋องนะคะเด้อ มื้อนี้เด้อ ฮ้อน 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 ห่วยๆ เลยเด้อ ต้องเอาอันผ้าจับเลยค่ะเด้อ ที่ โอ้ย โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนเลย พี่น้องค่ะเบิ่ง ฮ้อน ฮ้อน แบบสดๆ จั่งซี้แหละค่ะ ตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ บอกอีกรอบนึงคือว่าตัดต่อบ่เป็น เอาแบบสดๆ จั่งซี้เลยค่ะเด้อ ขวมหม้อเลยเนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ย ฮ้อนเนาะ ตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะเด้อ แบบใดก็แบบนั้นเด้อค่ะเด้อ บางคนเพิ่นก็ หลายคนเพิ่นก็ส่งคอมเมนต์มาเนาะ เพิ่นก็ว่ากินบ่สุภาพแหน่ กินอันนั้นอันนี้แหน่ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณที่เข้ามาชม แล้วก็ ที่เตือนมา พุ้นน่ะ เบิ่งน้ำยาป่าเด้อค่ะเด้อ ปลากระป๋อง แต่ว่าบ่แม่นตีนไก่ค่ะ อันนี้เป็นเล็บมือนางเด้อค่ะเด้อ คือถอดกระดูกแล้ว กินง่ายก็ดีที่สุดเลยค่ะ เช็คตู้เย็นแล้วบ่มีค่ะ บ่มีตีนไก่ เต็มตู้เย็น แต่ว่าลวกแล้ว ลวกแล้ว ลวกแล้ว แบบนี้ก็ดีกันนะคะ เล็บมือนางก็แซ่บอีกแบบ หลายคนมันก็ตำหนิมา กินบ่สุภาพ มันถ้าเฮากินตีนไก่ก็แทะกระดูกก็ยากอีก หลายคนหลายมัก บัดนี้หลายคนหลายมักเพิ่นก็ มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า กินเนี่ยอ้าปากกว้างเกินไป เพิ่นว่า เอา ขนาดข้อยอ้าปากกว้างปานนั้น มันก็ยังบ่มิดอยู่ ขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาติชม เพิ่นก็เบิ่งคลิปนั่นล่ะ เพิ่นจั่งมาติได้ โอเค มา เฮามากินกันเลย ผักเพิ่นน่ะ จะได้ผักจั่งซี้ เพิ่นจั่งสิ ผักเด้อค่ะเด้อ ผักบดสวนเนี่ย นี่แหละผักที่เขาจะต้องกิน กินจั่งใดบัดนี้ อุ้ย ขนมจีนก็อยาก ฮ้อนๆ บางคนเพิ่นก็ว่า กินบ่สุภาพ เด็กน้อยเห็นเอาเป็นอย่างอย่าง พี่น้องขา ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เด็กน้อยน่ะ พ่อแม่เพิ่นก็ดูแลอยู่ดอกเด้อค่ะเด้อ เพิ่นคงจะบ่อันนั้นดอกค่ะ นะ เขาเพิ่นก็สอนนะคะ ว่ากินแบบนี้มันบ่สุภาพ เพิ่นก็สอนนะคะเด้อ เดี๋ยวนี้คนไทยเขาเจ้าฉลาดเด้อค่ะเด้อ เด็กน้อยฉลาดกว่าผู้ใหญ่พุ่น ฉลาดเด้อค่ะเด้อ ฉลาด เขาไปเรียนอินเตอร์ เรียนอะไรคะเด้อ เขาฮู้จักความเบิดอะค่ะเด้อ เป็นผมข่อยก็ บางทีพ่อแม่สอนเขาก็บ่ฟังดอกเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเขาอินเทอร์เน็ตถึงเบิดทุกอย่างแล้วค่ะ เขาฮู้จักความตัว เก่งกว่าผู้ใหญ่อีก กินผักด้วยค่ะเด้อ มา กอกแขนเสียใส่กันเลย แล้วขาก็จะออก เฮ็ดคลิปกินก็บ่ต้องอินเกินไปเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องโทรมาหา บ่ต้องถึงขนาดนั้นเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดคลิปกิน เฮ็ดกินโชว์เด้อค่ะเด้อ บ่ได้ถึงขนาดนั้นเด้อค่ะเด้อ ผู้ที่คอมเมนต์มาเพิ่นก็หวังดีแหละค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ถ้าเฮ็ดให้คุณมีปัญหากับชีวิตของตัวเองนะคะเด้อ บ่ต้องอินเกินไปเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องอินเกินไป อินเกินไปจนเฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์อะ มันไม่ดีนะคะ กินหยังก็กินค่ะ อย่าไปซีเรียสขนาดนั้นค่ะ ขนาดฉันกินอ้าปากกว้าง มันตำนี้ขนาดเนี้ย กินซอยจุ๊ของฉันน่ะ กินนะ กุ้งล็อบสเตอร์ แต่เข้าไปเบิ่งได้ค่ะนะ เข้าไปเบิ่งแน่ ผักมะสวนนี่ เมนูนี้ถือว่าเด็ดเลยค่ะเนาะ แซ่บ เรียกมันเด้อ เล็บมือนาง กินง่าย กินง่ายค่ะ ก็เฮ็ด กินไก่มันมีกระดูก ม้วนใส่ไปเลยเนี่ย เอาเล็บมือนางใส่ ม้วนใส่ไปเลยเนี่ย คำใหญ่ๆ เอฟๆ โอ้ย คือฮ้อนแล้ว พี่น้องคะ กินก็คือกินนะคะเด้อ อย่าไปซีเรียสขนาดนั้น บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย กินคือกินเลยค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดคิดว่าลูกเต้าสิเอาเยี่ยงอย่าง เขาเก่งกว่าคนเด้อค่ะเด้อ เด็กน้อยเพิ่นเก่งกว่าเจ้าของอีก สมัยนี้เด็กน้อยเก่งกว่าพ่อแม่เด้อค่ะเด้อ เขาเก่งกว่าเด้อค่ะเด้อ แล้วไปหาคิดว่าเด็กน้อยจะมาเยี่ยงอย่าง ไม่ใช่เด็กน้อยเลยค่ะ สิสอน แต่มันโบราณขนาดนี้เลยเด้อ บ่เห็นบ่ ทำไมเนี่ยนะ เด็กน้อยเกิดใหม่เนี่ยมันมีแต่เปิดโทรศัพท์เลย เปิดเพลงให้มันเบิ่ง นี่มันบ่มักมันก็บ่ฟังเด้อค่ะ มันหายเอง แล้วมาโบราณเด้อค่ะเด้อ ในสมัยใหม่แล้วค่ะ นะคะเด้อ วันนี้เห็นคลิปแล้วสิมาเยี่ยงอย่าง โอ้ย มีแต่คนสิสอนฉันล่ะค่ะ การตำหนิติชมก็ดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบพระคุณด้วยค่ะเด้อ แต่บางคนที่ตำหนิติชมไม่ได้เปิดตัวตนเลยค่ะนะ ไม่ได้เปิดตัวตนว่าตัวเองเป็นไผเลยค่ะนะ แต่มาแบบนี้ ติเตือนก็ดีนะค่ะ การตำหนิติเตือนก็ดีกันทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเด็กน้อยสมัยนี้น่ะ หมายถึงว่าเด็กน้อยขนาดไหน เพิ่งเกิดใหม่เหรอคะ แต่เกิดใหม่ เขายังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ อายุขนาดไหนถึงจะว่าเด็กน้อยเบิ่งแล้วมันเป็นแบบนั้นน่ะ สมัยนี้เด็กน้อยเขาพัฒนาแล้วค่ะ เขาฉลาดแล้วค่ะ พ่อแม่บ่ต้องจำเป็นต้องสอนเขาหรอกค่ะ เขารู้เรื่องของเขาเองนะคะ สมัยพัฒนาตัวค่ะ เกิดมาเขาก็มีโทรศัพท์แล้วค่ะ เพราะว่าหยังที่พ่อแม่ก็ถ่ายรูปให้เขาเบิ่งตั้งแต่น้อยแล้ว เกิดมาเขาก็ถ่ายรูป เขาเกิดมามีโทรศัพท์ตั้งแต่แรกอะค่ะ เขาเรียนรู้เลยค่ะเด้อ บ่ได้เป็นคนที่โง่เลยค่ะ จะไปหาดูถูกลูกเต้าเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ดูถูกลูกเต้าเจ้าของแสดงว่าเป็นคนที่พัฒนาเด้อค่ะเด้อ เวลาส่งเสียลูกเสียเงินเสียหยังเนาะค่ะเนาะ เขาฉลาดตัว แต่พ่อแม่ฉลาดเขาก็ฉลาดตามเด้อเด้อ แต่พาลูกอยู่ในถ้ำเขาก็อยู่ในถ้ำนะคะเด้อ ถ้าพาลูกอยู่ในถ้ำ เขาอยู่ในถ้ำเด้อค่ะเด้อ เป็นคนป่าบ่นะคะ ยังบ่รู้ว่าเป็นแบบไหน หัดฉลาดเด้อค่ะเด้อ ก่อนจะคอมเมนต์ว่าให้คนน่ะฉลาด แต่ตัวเองไม่ฉลาด ก็สอนลูกบ่ฉลาดเด้อค่ะเด้อ แล้วลูกต้องเอาอย่างตัวเอง จะเป็นแบบนั้นนะคะ พ่อแม่เป็นแบบไหน ลูกเต้าก็เป็นแบบนั้นนะคะเด้อ จะไปคิดมาก ดูให้เป็นศิลปะเด้อค่ะเด้อ การเฮ็ดคลิปกินนี่ก็เป็นศิลปะเด้อค่ะเด้อ ให้กินเป็นศิลป์ ดูเป็นศิลป์นะคะเด้อ อย่าไปดูซีเรียสเกินไป ดูซีเรียสเกินไปเนี่ย มันก็สิเฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ หลายๆ คนที่เข้ามาคอมเมนต์และติตำหนิมา ก็บ่เป็นปัญหาดอกค่ะเด้อ บ่ได้มีปัญหากับคอมเมนต์ทั้งนั้น แต่ก็จะบอกแค่ว่า ให้ดูเป็นศิลปะ เป็นศิลป์นะคะเด้อ อย่าอินเกินไป การอินเกินไปเฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์เลยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะเด้อ ผู้คอมเมนต์มา มีหลายคลิปเด้อค่ะเด้อ มีตั้งเยอะแยะ คลิปแซ่บๆ นัวๆ ก้อยซอยจุ๊ก็มีเด้อค่ะเด้อ แต่การ ข่อยบ่อ้าปากกว้าง ข่อยสิกินได้จั่งใด ขนาดข่อยอ้าปากกว้างปานนั้นยังเหี่ยอยู่ ไปคอมเมนต์ได้เด้อ ไปเบิ่งคลิปหน่อยเด้อ ผู้ที่ว่าคอมเมนต์มา ไปเบิ่งให้แน่ หลายๆ คลิปที่เจ้าอาจจะชอบก็ได้นะ ข่อยอ้าปากจ้อมก็มี